คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่คุณรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง ถึงผลักไสคุณออกไป ในความสัมพันธ์แบบ twinflame ที่การเชื่อมโยงนั้นทรงพลัง และแทบจะอธิบายไม่ได้ บทบาทของ runner หรือผู้ที่เลือกที่จะถอยห่าง อาจสร้างความสับสนและความเจ็บปวดอย่างมาก วิดีโอนี้จะพาคุณไปสำรวจโลกภายในของ Twin Flame Runner เจาะลึกถึงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำของพวกเขา ทำความเข้าใจถึงแรงผลักดันที่ทำให้พวกเขาต้องหนี และมองเห็นมุมมองที่อาจช่วยเยียวยาความเข้าใจในเส้นทางการเชื่อมโยงที่พิเศษนี้ หากคุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ของ Twin Flame Runner หรือเพียงแค่ต้องการทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้มากขึ้น วิดีโอนี้มีคำตอบสำหรับคุณ บทความจาก puretwinflame.com การเดินทางของเปลวไฟแฝดมักจะสับสนในช่วงแรก ๆ และการพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของนักวิ่งเปลวไฟแฝดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาดูเหมือนจะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และดูเหมือนว่าคุณคือคนที่ต้องแบกรับภาระหนัก คำตอบส่วนใหญ่มักจะเป็นว่านักวิ่งสาแฝดยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ในระดับนี้ พวกเขาจะได้พบเจออะไรบางอย่าง แต่พวกเขาจะพยายามตีกรอบมันให้สอดคล้องกับความเข้าใจของพวกเขา ว่าความสัมพันธ์ควรเป็นอย่างไร และสิ่งนี้อาจส่งผลให้เกิดความรู้สึกสับสนบางอย่าง การเข้าใจว่าทำไมนักวิ่งเปลวไฟแฝดถึงรู้สึกแบบนี้ เป็นส่วนสำคัญในการพาพวกเขากลับมา ความรู้สึกของพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และในบางระดับ เปลวไฟแฝดก็มักจะรู้สึกแบบเดียวกันเสมอ การเข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาปัจจุบันได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกด้วย ความเข้มข้นที่พวกเขาไม่สามารถรับมือได้ นักวิ่งเปลวไฟแฝดรักเปลวไฟแฝดของตนเอง แต่ไม่สามารถรับมือกับความเข้มข้นที่การเชื่อมโยงนี้มอบให้ได้ เขาหรือเธอรู้สึกว่าตนเองอาจสูญเสียความเป็นตัวตนของตนเอง และอาจหมดเป็นตัวของตนเอง บุคคลนี้ยังไม่พัฒนามากพอที่จะสัมผัสถึงการรวมกันเป็นหนึ่ง ระหว่างเปลวไฟแฝดสองดวง เป็นเพียงเรื่องของเวลา เมื่อเขาหรือเธอเข้าใจว่า มีเพียงเปลวไฟแฝดของเขาหรือเธอเท่านั้น ที่สามารถทำให้เขาหรือเธอมีความสุขได้ และเขาหรือเธอจะต้องอยากกลับมาหา ต้องเข้าใจว่า พวกเขาทุกข์ทรมานจากการต้องอยู่ห่างจากเปลวไฟแฝดของตนอย่างไรก็ตาม พวกเขายังไม่มีความกล้าที่จะสัมผัสกับความผูกพันที่แน่นแฟ้นเช่นนี้ แน่นอนว่าพวกเขาเคยมีความสัมพันธ์แบบผิวเผินมาก่อน และการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของเปลวไฟแฝด เป็นเรื่องที่ยากสำหรับพวกเขาที่จะเข้าใจ
อดีตที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความรู้สึกของนักวิ่ง เปลวไฟแฝด สามารถเปิดเผยได้ภายในความสัมพันธ์แบบคู่แฝด ด้วยวิธีนี้ บาดแผลในอดีตจึงส่งผลกระทบเชิงลบต่อพวกเขา เนื่องจากยังไม่ได้รับการแก้ไข บาดแผลเหล่านี้ก่อให้เกิดความไม่มั่นคงในบุคลิกภาพอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ที่น่าพอใจกับคู่แฝดเปลวไฟของพวกเขา เมื่อไม่สามารถสร้างสายสัมพันธ์อันดีกับคู่แฝดเปลวไฟได้ พวกเขาจึงเลือกที่จะวิ่งหนี เมื่ออยู่ห่างจากเขาหรือเธอ พวกเขาก็รู้สึกว่างเปล่า ลึกๆแล้ว พวกเขารู้ว่ามีเพียงคู่แฝดเปลวไฟเท่านั้น ที่สามารถทำให้พวกเขารู้สึกสมบูรณ์ได้ น่าเสียดายที่ความเป็นจริง บ่งชี้ว่า พวกเขายังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่สูงส่งเช่นนี้ พวกเขาต้องเดินตามเส้นทางวิวัฒนาการ จนกว่าจะเข้าใจว่าต้องยืนหยัดเคียงข้างคู่แฝดเปลวไฟของพวกเขา Shock Zone นักวิ่งเปลวเพลิงแฝดจะรู้สึกสะเทือนขวัญเมื่อต้องพลัดพรากจากเปลวเพลิงแฝด พวกเขารู้สึกถึงความว่างเปล่า ที่ไม่อาจเติมเต็มด้วยสิ่งใด ความรู้สึกความไม่มั่นคงและอารมณ์ต่างๆ ถูกเปิดเผยออกมาจนไม่อาจรับมือได้ พวกเขาเผชิญกับความเจ็บปวดแสนสาหัส เพราะมักเป็นคนที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตวิญญาณ ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงไม่ได้พัฒนาตนเองในช่วงชีวิตนี้ ผู้ที่ได้สัมผัสกับการตื่นรู้ของจิตสำนึก ย่อมรู้ว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่ดำเนินชีวิตแบบมนุษย์ น่าเสียดายที่นักวิ่งเปลวเพลิงแฝดไม่รู้เรื่องนี้ ความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณนี้กลับยิ่งเพิ่มความทุกข์ทรมาน เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มพัฒนาตนเองและเข้าใจว่า พวกเขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ หากปราศจากเปลวเพลิงแฝด กระบวนการนี้ต้องใช้เวลาและผู้ที่ไล่ล่าเปลวเพลิงแฝดต้องอดทนเพื่อที่จะเข้าใจ ความผิดพลาด เมื่อเปลวไฟแฝดกำลังก้าวผ่านช่วงการแยกทาง ทั้งคู่มักจะทำผิดพลาด นักวิ่งเปลวไฟแฝดรู้สึกหวาดกลัวความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนี้ มากจนสามารถแต่งงานกับคนอื่น เพื่อหลีกหนีความรู้สึกของตัวเองได้ อันที่จริงพวกเขาแต่งงานกัน มีลูกด้วยกัน แต่ก็ยังรู้สึกว่างเปล่า นอกจากนี้ นักวิ่งเปลวไฟแฝดยังมีความสัมพันธ์ที่ไม่ลึกซึ้ง บ้างเป็นครั้งคราว ทัศนคติเช่นนี้ทำให้พวกเขาต้องทุกข์ทรมาน กว่าพวกเขาจะเข้าใจได้จริง ๆ ว่า การได้เข้าร่วมกับฝาแฝดไฟ จะทำให้พวกเขามีความสุข ผู้ที่ไล่ล่าฝาแฝดไฟ มักจะทำผิดพลาดด้วยการตามหา และอ้อนวอนให้พวกเขากลับมา ทัศนคติเช่นนี้ ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง และยืดเยื้อความสัมพันธ์อันแน่วแน่ระหว่างพวกเขาออกไป ความกลัวการเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของนักวิ่งเปลวไฟแฝดมักจะขัดแย้งกัน แม้จะฟังดูไม่สอดคล้องกัน แต่พวกเขารักเปลวไฟแฝดของตน แต่ความผูกพันอันแน่นแฟ้นนั้น กลับทำให้พวกเขาหวาดกลัวและวิ่งหนี นักวิ่งเปลวไฟแฝดไม่เคยประสบกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เคยมีความสัมพันธ์รักที่ตื้นเขิน และไม่เคยสนใจที่จะปลูกฝังความผูกพันแบบอื่น ดังนั้น เมื่อต้องเผชิญกับความผูกพันที่แข็งแกร่ง เช่นของเปลวไฟแฝด พวกเขาจึงเลือกที่จะปฏิเสธมัน ในตอนแรก พวกเขาต้องการใช้ชีวิตตามปกติต่อไป และหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงใด ๆ พวกเขาต้องการอยู่ในเขตปลอดภัยของตัวเอง เพราะไม่อยากเสี่ยง หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ตระหนักว่าตนเองทำผิดพลาด และรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกไม่สบาย ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่มาพร้อมเปลวไฟคู่ ต้องอาศัยการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ นักวิ่งเปลวไฟคู่ไม่พร้อมสำหรับกระบวนการนี้ เพราะการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาไม่ต้องการจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต และความเสียหายที่พวกเขาอาจสร้างให้กับผู้อื่น พวกเขาเลือกที่จะหลับตา และไม่เผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังรู้สึกอยู่ ด้วยวิธีนี้ พวกเขาจึงไม่ต้องเผชิญหน้ากับจุดอ่อนส่วนตัว ในตอนแรก นักวิ่งเปลวไฟคู่ ปฏิเสธความเจ็บปวด จากนั้นพวกเขาก็เพิกเฉยโดยสิ้นเชิง จนกระทั่งวันหนึ่ง ความเจ็บปวดนั้นปรากฏขึ้นมา ในความเป็นจริง ความเจ็บปวดนั้นมีอยู่ตลอดเวลา แต่พวกเขาไม่เคยกล้าเผชิญหน้ากับมันเลย สิ่งที่ต้องทำ นักวิ่งเปลวไฟแฝดนั้น สับสนอย่างมากเกี่ยวกับความหมายของการเชื่อมโยงกับเปลวไฟแฝด ดังนั้น ผู้ไล่ตามเปลวไฟแฝดจึงต้องอดทน และเข้าใจทัศนคติของนักวิ่งเปลวไฟแฝด ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมสำหรับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งเช่นนี้ ดังนั้นจึงควรรอไว้ก่อน นักไล่ตามเปลวไฟแฝดไม่จำเป็นต้องตามหานักวิ่งเปลวไฟแฝดหรือยืนยันให้เขากลับมา สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้คือ จดจ่ออยู่ที่ตัวเอง และมีความสุข ไม่ว่านักวิ่งเปลวไฟแฝดจะทำอะไร นักวิ่งเปลวไฟแฝดจะกลับมาหาเปลวไฟแฝดของเขา เพราะเขาต้องการมันเพื่อให้รู้สึกสมบูรณ์ นักวิ่งเปลวไฟแฝดอาจรู้สึกหวาดกลัวเมื่อต้องเผชิญกับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเปลวไฟแฝดสองดวง สิ่งนี้จะทำให้เขาหนีจากสถานการณ์นั้น อย่างไรก็ตามในภายหลัง เขาหรือเธอจะเข้าใจว่า เขาต้องการอยู่กับเปลวไฟแฝดของตนอย่างยิ่งยวด พวกเขาถูกกำหนดให้คู่กัน และพวกเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน
การทำความเข้าใจความรู้สึกของ Twin Flame Runner ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการให้อภัยพฤติกรรมที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสมอไป แต่เป็นการเปิดมุมมองให้คุณได้เห็นภาพรวมของการเดินทางทางจิตวิญญาณที่ซับซ้อนนี้ จงจำไว้ว่าทุกคนกำลังต่อสู้กับปีศาจภายในของตัวเอง และการหนีของ runner นั้น มักจะเป็นผลมาจากความกลัว และความไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ twinflame ของพวกเขาสะท้อนออกมา ท้ายที่สุดแล้ว การมุ่งเน้นไปที่การเยียวยาตนเอง และการเติบโต จะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสงบ และความเข้าใจ ไม่ว่าเส้นทางของ twinflame ของคุณจะเป็นเช่นไรก็ตาม